สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Hilux Revo Standard Cab 2.8J 4 Wheel ปี 2019 ครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 619,000 บาทครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยทำสีครับ ชุดแต่งรอบคันครับ บันไดข้างแต่งครับ มีโรบาหลังครับ ของแต่ง แม็กแต่งครับ ยางสายลุย กระจกหลังแต่งครับ มีกล้องถอยหลังครับผม ให้พร้อมเลขป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับตน6กรุงเทพมหานครครับ เลขสวยครับ โช้คแต่งนะครับ รุ่น DM XGS Series 400 ครับ โฟวินนะครับ 4x4 ดิฟล็อก สภาพพร้อมลุยครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยทำสี กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ มีกล้องถอยหลังนะครับ เบาะเปลี่ยนมานะครับ เป็นแบบแยกเลยครับ มีคอนโซลกลางครับ สวยมากครับ มีสปอตไลท์หลังคา พร้อมลุยเลยครับ ลำโพงแต่งนะครับ JBL สีสันรอบคันสวยงามครับ คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2008 นะครับ 4 Wheel เลขไมล์อยู่ที่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้ ฝากระโปรงเดิมครับ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ คันนี้ลูกค้าประวัติดีจะออกรถจบอยู่ที่ 70,900 บาทนะครับ รวมจัดรวมโอน ประกันชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนก็จะตกงวดละ 11,000 ครับ 72 งวด มีวินลากรถนะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองครับ ซอยโกสุมร่วมใจ กรุงเทพใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ เลขทะเบียนก็สวย สนใจโทร 061-443-2829 ครับ ขอบคุณครับ